มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ค่ะ เพิ่นมอบเงินและก็สิ่งของพระราชทาน แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในพื้นที่จังหวัดเลยค่ะ ณ บ้านเลขที่ ห้าสิบห้า หมู่หนึ่ง ตำบลเล่ากอหก อำเภอนาแหว จังหวัดเลย มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จัดพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัย เพื่อเป็นขวัญกำลังใจและก็บรรเทาความเดือดร้อน โดยมีนายชัยพจน์จรุนพงศ์ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย ในฐานะที่เป็นที่เพิ่นเป็นประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดเลย เพิ่นก็เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานให้แก่นายวันแรงจันทคุณ ประกอบอาชีพรับจ้างทั่วไป ซึ่งบ้านเลขที่ที่อยู่อาศัยดังกล่าวประสบเหตุอัคคีภัยค่ะ เมื่อวันที่เก้าธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ช่วงเวลาประมาณ สองทุ่มครึ่งได้รับความเสียหายบางส่วนนะคะ และก็เหตุการณ์นี้บ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บ และก็บ่มีผู้ใดเสียชีวิตนะคะ การได้รับสิ่งของพระราชทานในเทื่อนี้ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นค่ะ
ทางนี้ครับหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานเหล่ากาชาดชมรมแม่บ้านมหาดไทยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดที่ว่าการอำเภอนาแห้วส่วนราชการระดับอำเภอตลอดจนชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านประชาชนจิตอาสากระเดตังรวมกันมอบเงินและสิ่งของจำเป็นให้แก่ครอบครัวผู้ประสบอัคคีภัยในเทื่อนี้เพื่อซอยบรรเทาความเดือดร้อนนั่นเองครับ